สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาดูบรรยากาศที่หมู่บ้านนะครับผม มาดูน้ำนะครับ มาดูน้ำนะครับ น้ำกำลังจะท่วมแล้วนะครับผมตอนนี้ พ่อควานก็ได้พากันเอาช้างมา ดื่มน้ำแล้วก็อาบน้ำนะครับผม ดูนะครับเขาฝนกำลังมาแล้วนะครับดำปื้อๆเลยครับผม เขาฝนครับผม ดูน้ำนะครับผมน้ำเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่น้ำไหลเข้ามานะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่น้ำไหลเข้ามานะครับ น้องส้ม ไปใส่นอ ลงน้ำครับผม ลงน้ำนะครับผมพายทองคุณครับผม
ครับผม
พายทองคุณ
น้ำดีครับผม
ลงน้ำเย็นมากเลยนะครับผม
นานๆผมจะมาลงน้ำนะครับ
นานๆจะมาลงน้ำครับ
ปกติอาบน้ำที่บ้านนะครับ
นะครับผมดูพระอาทิตย์นะครับสวยมากเลยครับพระอาทิตย์กำลังจะลงนะครับผม ไปดูตรงน้ำกำลังไหลเข้ามานะครับผม มาแล้วครับผมช้างงาสองเชือกเลยนะครับผม ช้างเมียหนึ่งเชือกนะครับผม นำโดยพายทองคูณนะครับผมพายทองคูณ เดี๋ยวจะพาพ่อพายนะครับ ไปอาบน้ำกันนะครับตรงนี้เลยนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม มีพระอาทิตย์กำลังจะลงน้ำด้วยนะครับผม นี่นะครับผมน้ำกำลังเริ่มไหลเข้ามาแล้วนะครับน้ำกำลังเริ่มไหลแล้วครับผม ตรงนี้นะครับผมจะเป็น ไร่นานะครับเป็นไร่นา ก็ไปไกลๆฝั่งโน้นนะครับผมก็จะเป็น ฝั่งแม่น้ำมูลนะครับผม แม่น้ำมูลเพิ่งไหลเข้ามานะครับตอนนี้นะครับผมไหลเข้ามาที่ฝายแล้วนะครับผม นี่เลยครับเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับผม ก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะ มาแรงแค่ไหนนะครับผมน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ มาลงน้ำแล้วนะครับพายทองคูณแล้วก็ พายบัวทองน้องส้มนะครับ เล่นน้ำนะครับผม อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ น้ำเย็นมากเลยนะครับน้ำเย็นมากเลยนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ พี่น้องชาวช้างก็จะได้พาช้างมาอาบน้ำนะครับผมมาอาบน้ำมาดื่มน้ำกันนะครับ แล้วก็เอาไปกินหญ้านะครับผม เป็นความผูกพันนะครับ เป็นความผูกพันของควานช้างและก็ช้างนะครับ แต่ละเชือกนะครับ ผูกพันกันมาตั้งแต่เล็กเลยนะครับผม ก็ เหมือนลูกนะครับผมเลี้ยงดูเหมือนลูกเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผม น้องช้างก็ได้อาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็จะพากลับเข้าบ้านนะครับ ไป กินหญ้านะครับผมไปกินหญ้าที่บ้านนะครับผม ก็เป็นชีวิตประจำวันนะครับผมของ ชาวช้างนะครับผม ก็จะทำอย่างนี้ เป็นประจำทุกวันทุกวันนะครับ อาบน้ำกินน้ำแล้วก็เอาไปกินหญ้านะครับผม โอ้ยมีแต่งาสวยๆเลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับผมอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะครับผม มีแต่หนุ่มๆเลยนะครับผม สวัสดีครับหน่อยเร็ว ครับเร็ว ครับ <laughs> ครับแม่ อ้าว โอ้อ้าว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ น้องไม่ทำนะครับผม เอาส้มส้มน้องส้มนะครับ เอาจ้าเร็ว สวัสดีจ้าสวยๆเร็ว <laughs> จ้าสวย ครับผม ตอนนี้จะเข้าบ้านแล้วนะครับ ก็ฝนเริ่มจะตกแล้วนะครับ ดูสายฝนมาแล้วนะครับผม สายฝนมาแล้วครับผม ก็ต้องรีบเข้าบ้านก่อนนะครับผม ก็เดินเข้าบ้านไปเลยนะครับ ไปกินหญ้านะครับผม ก่อนที่พายทองคูณจะกลับบ้านนะครับ ก็แวะมาหาสาวก่อนนะครับ แวะมาหาสาวนะครับ กินหญ้าด้วยกันก่อนนะครับผม
ควรคิดถึงสาวปูเป้ครับ
คิดถึงปูเป้นะครับผมไม่ได้เจอหน้ากันหลายวันแล้วนะครับผม ก็แวะมาเยี่ยมยามกันนะครับผม เพราะว่าเป็นทางผ่านไปลงน้ำนะครับผม